ถึงเรื่องความตึงเครียดที่น่านฟ้านะครับ เพราะว่าเครื่องบินรบของรัสเซียนั้นบินเฉียดใกล้โดรนสหรัฐไม่ใช่ครั้งเดียวนะสองครั้งในวันเดียวเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะก็เป็นประเด็นที่น่าจับตานะคะระหว่างความสัมพันธ์ของสหรัฐและรัสเซียโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการบินเฉียดกันไปเฉียดกันมาล่าสุดเกิดขึ้นที่น่านฟ้าของซีเรียนะคะเครื่องบินขับไล่รัสเซียบินเฉียดใกล้โดรน Reaper นะคะของกองทัพสหรัฐเหนือน่านฟ้าซีเรียเมื่อวันพฤหัสบดีนับเป็นการบินเฉียดใกล้อากาศยานอเมริกันของกองทัพรัสเซียเป็นครั้งที่สองในระยะเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะตามรายงานของ เอ พี โดยทางกองทัพอากาศสหรัฐค่ะเผยคลิปวิดีโอสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันพุธและวันพฤหัสบดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในวันพุธเนี่ยเกิดขึ้นตอน สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นนะคะทางตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรียเครื่องบินขับไล่ซูสามสิบห้าของกองทัพรัสเซียเนี่ยบินเข้าใกล้โดรนสหรัฐและหนึ่งในนักบินรัสเซียกลุ่มนี้ขับเครื่องบินเข้ามาด้านหน้าของโดรนแล้วก็เข้าปะทะบริเวณไอพ่นของโดรนซึ่งเป็นการเพิ่มความเร็วและแรงดันอากาศในบริเวณนั้นนะคะและการกระทำนี้ก็อาจจะทำให้ระบบไฟฟ้าของโดรนเสียหายแล้วก็กระทบกับการควบคุมโดรนได้และหลังจากนั้นเครื่องบินรบรัสเซียยิงพลุที่ติดตัวพลพลร่มด้านหน้าโดรนของสหรัฐซึ่งทำให้โดรนเนี่ยต้องบินหลบไปนะคะตามการเปิดเผยของพลเอกอเล็กซิสกรินเควิชผู้บัญชาการกองทัพอากาศหน่วยที่เก้าในตะวันออกกลางส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันถัดไปนะคะช่วง เก้าโมงเช้าของวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นเกิดขึ้นในพิกัดใกล้ๆกันก็มีลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้นะคะแล้วก็บินเข้าใกล้ในลักษณะที่อันตรายต่อความปลอดภัยของอากาศยานที่เกี่ยวข้องด้วยซึ่งทางพลเอกกรินเควิชนะคะบอกว่าเราขอให้กองทัพรัสเซียในซีเรียยุติพฤติกรรมที่ขาดความยั้งคิดนี้และปฏิบัติตามมาตรฐานของกองทัพอากาศที่เป็นมืออาชีพเพื่อให้เราสามารถกลับไปใส่ใจกับการเอาชนะกลุ่มไอซิสได้นะคะทางโฆษกกองทัพอากาศสหรัฐประจำกองบัญชาการภาคพื้นตะวันออกกลางก็เสริมด้วยว่าการคุกคามของรัสเซียรวมทั้งการบินเฉียดใกล้โดยเครื่องบินขับไล่ซูสามสิบสี่และซูสามสิบห้าและการยิงพลุที่เกิดขึ้นด้านหน้าโดรน Reaper ของสหรัฐเนี่ยเกิดขึ้นเป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะคุณรัตพล
ครับ
ซึ่งนั่นหมายถึงว่าไม่ใช่การบินเฉียดที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วแต่เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและขาดความเป็นมืออาชีพค่ะคุณรัตพล
ครับคุณผู้ชมที่ดูการออกอากาศของเราบน YouTube แล้วก็ Facebook รวมทั้งหน้าเว็บไซต์ของเราคงจะเห็นภาพนะ
ค่ะ
เห็นพลุควันแล้วก็
อืม
เรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่าหวาดเสียวเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ